Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ ผมจะบอกเลยว่าเกมนี้ ผมไม่ค่อยชอบฮีโร่ที่ชนกับผมสักเท่าไหร่นะครับผม ผมว่าเรียวมะเนี่ยต้นเกมมันเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ สามารถ กดเลนฟอเรน ได้ดีนะครับต้นเกมนะย้ำก่อนว่าต้นเกมนะครับผมเพราะว่า มันมี skill หนีนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยมันกระโดดได้สองครั้งนะ แล้วก็ skill สองเนี่ยมันก็สามารถ แทงเราแล้วเราก็จะ stun นะครับผม ถ้าเราออกรองเท้าเกาะ เราอาจจะ stun นานนิดนึงนะ แต่ว่า มันไม่ได้ใช่ปัญหาอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ถ้าเราไม่มี flicker เนี่ยกับ ulti เนี่ยเราเราจะฆ่ามันยากนะไอตัวเนี้ย ยิ่งเจอแบบคนที่เล่นช่ำๆนะครับ บอกเลยว่า ยาก คนอื่นเขาอาจจะไม่แพ้นะครับ ส่วนผม ผมก็ไม่ได้บอกผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะแพ้นะ แต่ผมแค่ ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่รู้ช่ำหรือเปล่านะครับก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะครับผมเดี๋ยวดูเชิงมันก่อนนะว่ามันจะช่ำไหม แต่ว่า ต้องมี flicker กับ ulti ครับถึงจะไปถึงตัวมันได้นะเวลามันจะหนีนะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะบูกูจะโดนนะเนี่ย ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม และแม่งมีอลิเตอร์ไงแล้วผมล่อไปก่อนลิเตอร์หายไปนะครับ หายไปหนึ่งครับหายไปสองครับผมจังหวะนี้ยังไง สวยครับกิลเดอร์จับสวยหายไปสามครับผมแล้วยังไงครับ ยังไง ปู flicker ก่อน flicker ปาดออกเข้าหัวเอ้ยโอ้โหกูไม่ได้ อด อดเลย โอ้ไปติดช้างไงอืม เกือบแล้ว เกือบได้ quad kill แล้ว เฮ้ทำไมเพื่อนแบบไม่มีน้ำใจเลยวะ เปล่าแล้วเมื่อกี้ผมพลาดเองไงผมก็หลงหลอนอยู่ไงเออหลอนดอก หลอนดอกตัวเองอยู่นะเมื่อกี้ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องออกรองเท้าเกาะนะครับผมเพราะว่า ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นฟินิกซ์ไง ฟินิกซ์เนี่ยแม่งถ้ามันเกิดเนี่ยแม่งแรงนะครับผม แล้ว skill มันเนี่ยมันมี skill หนีนะ เฮ้ย มาดิครับ ถ้ากระโดดผมไม่ตายคุณก็ตายแทนผมแล้วกันฮัลโหล มาดิเรียวมะ มีของแล้วนะตอนเนี้ย ถ้าสกอร์ สี่ศูนย์ แบบนี้ครับได้หมดทุกตัวครับ เอาผมไม่ลงถ้าไม่โดนจับเออ ถ้าอลิเตอร์มันไม่จับผมนะผมได้หมดอะ แต่ผมจะตายหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับผม <laughs> เออ ยังไงเราก็อาจต้องตายอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อาจจะตายยากนิดนึงนะครับอ้า เดี๋ยวมะไม่กล้านะ ยังไงเดี๋ยวมะปาดอกเข้าหัวอย่างนี้กระโดดไปแล้วอันติซ้ำเข้าไปอีกทีนึงแล้วตายแล้วกูตายไหมเนี่ยโอเคครับเรายังรอดนะ นี่แหละครับคือพลังแห่งความรวยอ่าไม่มีใครเอาเราลงนะครับนอกจากลิฟต์ สมัยอ่ะถ้าอลิเตอร์จับมึงก็ตายเหมือนเดิมอ่ะอ่า เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อนนะเราค่อยกลับไปเรื่อยๆนะครับผม ดู creep ตัวละสี่สิบห้าสิบนะครับผม ถ้าเรากลับไปเนี่ยโอ้โหหายไปเป็นร้อยครับผม โอ้เรือขนาดนี้เราไม่ต้องเป็นต้องกลับนะ ได้ฮิวนะครับผม เก็บฮิวฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีฮิวติดตัวนะ ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้เรารวยแล้วไม่มีใครเอาเราลงนอกจากว่าเราจะโดนจับแล้วเราก็จะโดนมันลุมนะครับเราถึงจะตายนะ เดี๋ยวผมจะออกเป็นมงกุฎเวทเล็กก่อนดีกว่าวะ เพราะว่า ถ้าเราโดนจับเนี่ยแล้วโดน damage อลิเตอร์ตอนนี้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างน่าจะเจ็บนะ เพราะว่ากันเวทเราไม่มีนะครับผม ยืนรอก่อนครับเผื่อจะมีใครเดินมานะ เงียบ เงียบเชีย หายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นเดินมาเคลียร์บนอยู่อ๋อไปอยู่กลาง มันเดินไปอยู่กลางหมดแล้วครับเราก็รีบทำบนเลยครับผม เวทมันให้หมดนะครับผมคีปกิ้งกงกิ้งกาเนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงไหนแล้วแบบเราไปเติมแบบไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็ทำอะไรสักอย่างนะครับผม อย่างเงี้ยผมเห็นว่าเขาอยู่ตรงกลางกับล่างหมดแล้วเราก็หลอยบนได้เลยนะครับเพราะว่าเขาคงขึ้นมากันไม่ทันนะครับ ได้ป้อมก็ค่อนข้างจะได้เปรียบครับพื้นที่การเล่นเราจะแบบง่ายไง เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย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 ตัวเฮ้ยตัวจับมันมาออกก่อนเฮ้ย โอเค ตั้งหลักก่อนเดี๋ยวกูตั้งหลักก่อน เพื่อนกูไม่อยู่กูก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันฮัลโหล แล้วแม่งมาเยอะด้วยไง แล้วมันมาเยอะไงแล้วผมยืนรอแบบเนียนๆใจเย็นๆเฮ้ยโอ้โหมันเช็คเฮ้ยโอ้โหมันไม่ธรรมดาเนี่ย กูยืนเนียนๆมึงเช็คกูได้ยังไงเนี่ย โอ้โหแล้วกูไม่ได้ด้วยโอ้โห ทำไมวะเนี่ยเกมแม่งบั๊กอะทุกคนเกมบั๊กครับฮัลโหล กดไลค์ผมด้วยนะเกมบั๊ก ช็อตเมื่อกี้ผมต้องฆ่าได้เปล่าวะ เออ กูตายได้ยังไงวะ โอ้เสียเสียแล้ว เสียระบบเลยจบกันที่ทำมา หืม เมื่อกี้มึงไม่ตายกูเอาตัวนี้เอ้ยโอ้โหกูทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะผมจะกด flicker เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เรากูโดนจับแล้วไง อู้ flicker อู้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 โอ้โหเกือบอือหือ อือหือ เกือบแล้วไง ถ้ากลับไม่ทันเนี่ยกูว่ากูตายโอ้โห โอ้โห เอาไม่ได้ก็อย่าไปฝืนกันดีวะเพื่อนโอ้ทีม ว่าแต่ทีมอย่าลืมว่าอย่าลืมว่าตัวเองนะเออหมายถึงกูอะ <laughs> ว่าแต่เพื่อนอย่าลืมดูตัวเองแต่ว่าจริงๆเพื่อนมันเอาไม่ได้มันก็ไม่น่าไปแช่นะครับผม ควรจะมาแยกนะนะตายยะโอ้โหหายสามโอ้หายสี่โอ้โห เอาไม่ได้ก็ไปทำตรงอื่นก็ได้เพื่อน เดี๋ยวเก็บงานให้ก็ได้ครับจังหวะนี้ยังไง อีได้หนึ่งครับยังไงครับ กูโดนจับอีกแล้วอ้าวเอาเอามาดิครับฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยไม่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 มี passive เลยอะอือ แม่งดอกกูไปไหนวะ passive ไม่เข้าตัวฮัลโหล ตรงกลางเนี่ยเพื่อนผมมันไม่เข็ดนะผมว่า เออมันก็ไม่จำกันจริงๆนะทำไมวะ ตอนนี้เราได้เกาะเกิดแล้วเดี๋ยว เราต้อง อืมเออมันมามันมาหากูอีกแล้ว โอ้โหอลิเตอร์มันเริ่มรู้แล้วนะผมว่านะ ข้างบนมันมีสามตัว แน่ๆแล้ว โอเคอลิเตอร์ไปกลางเหลือสองตัวนะครับผม สองตัวกำลังเดินไปเติมกลางแล้วมีสี่ตัวแล้วผมมาแล้วครับผม ผมดักครับปาดอกเข้าหัวไปหนึ่งตัวเฮ้ยมันมันรอดเหรอเนี่ยไม่รอดสิมันต้องไม่รอดสวย กูนึกว่าแม่งรอดอีก ถ้ามันรอดเนี่ยผมจะออกเกมเลยนะ อืม ออกเกมเสร็จปุ๊บผมก็จะลบเกมทิ้งเลยแล้วเดี๋ยวผมค่อยโหลดใหม่ กูทำเพื่ออะไร <laughs> กูก็พูดไปเรื่อยอ่ะอืม เฮ้ยเฮ้ยยังไงสวยเรียวมะ อ้าวเฮียเรียวเรียวมะฝั่งฝั่งตรงข้ามกูนึกว่าเรียวมะทีมตัวเอง ซานิสแม่งชื่อแม่งไม่ใช่ชื่อ อันนี้แม่งทับกันเฮ้ยซานิสผมจะจบว่ะ ยังไงวะ เอ้ยจริงๆผมต้องไปช่วยเพื่อนนะเปล่าวะเมื่อกี้ แล้วผมมาการคีปทำไมวะ เออ ถ้าไปช่วยเพื่อนน่าจะจบได้เปล่าวะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอีเหี้ยแม่งจับกูอีกแล้ว โอ้โห โหไม่น่าเลยกูขายก่อน มาดิแล้วจังหวะนี้ผมสวนครับผมแล้วผมโอ้โหเหี้ยไม่ได้แม่งสี่ตัว โอ้กูเข้ามาตายทำไมวะเนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะครับผม ว่าผมเข้ามาทำไมเนี้ย ผมว่าแม่งเริ่มมีกลิ่นว่ะ ดูจากทรงแล้วป้อมกู เหลือป้อมล่างป้อมเดียวเฮ้ย แล้วเหลือจิตเดียวซะด้วย เหลือจึ๋งหนึ่งฮะ เฮ้ยเราไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะมีจังหวะสวนนะครับใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็นๆไว้ เราอย่าเพิ่งวู่วามมันต้องมีช็อตให้เราโชว์ รอแป๊บ ที่แม่งยิงกูยิงกูจังแล้วกูจูกไปไง เฮ้ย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 มาดิครับผมมีดาบกัน damage ครับผมก็มาเอ้ยเฮ้ยโดนแล้ว ก็มาดิกูมีเคียวกูกลับก่อนแล้วกัน ไม่ได้โอเคครับทีมตรงข้ามหายสามเลยแล้วบนมาคลิปหายแล้วเพื่อน เฮ้ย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 เอ้ยคลิปมันตีป้อมแล้วใจเย็นคลิปเฮ้ยใจเย็นโอ้โหเผลอไม่ได้เลย โอ้โหป้อมล่างกูแตกแล้วเนี่ยโหเรียบร้อยป้อมกูแตกหมดสามทาง งานมาแล้วครับผมทุกคน เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแล้วก๊อตเกิดด้วย เฮ้ยมันต้องได้ก๊อตนะถึงจะชนะเนี่ย ทำงั้นก็ได้ก๊อตวะ เดี๋ยวเราดันสูงก่อนนะครับผม โอ้ยแล้วคีปตัวนี้แม่งตีแรงด้วยแล้วแม่งถึกด้วยไง ดูเลย โห ตีแทบไม่เข้าไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะไอตัวม่วงเนี่ยโอ้โหตีไม่เข้านะครับ แต่ป่ามันตายนะเฮ้ยเราต้องเอาได้นะ เอา แล้วกูป่าไปหามังกรเล็กทำไมวะนะ เออมันมาแล้วผมล่อก่อนเลยไง กูไม่ตายหรอก กูไม่ตายหรอกจังหวะเนี้ยกูปาดอกเข้าหัวแล้วกูไปแล้วมาดิครับตายหนึ่งตายสองตายสามครับผมเป็นไงโอ้โหมันต้องมีช็อตโชว์สิวะ กลับบ้านก่อน เมื่อกี้นี้ถ้าปล่อยปล่อยมันเดินมาใกล้กว่านี้นี่อาจจะโดนลาดก็เออใครมาหากูเนี่ย กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตาย กูจะไม่ตายแล้วกูมีเคียวไงแล้วกูกดดาบเฮ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะโฟเรนสวยตายโอ้โหแม่งเอ้ยติด passive มันอีก เกือบเท่แล้ว แม่ เสือกไว้ติดไอเนี่ยอะไรวะ อะไรเขาเรียกอะไรที่มันปาออกมาแบทมันถืออะไรวะ เออ ถือค้างคาวเออไปติด buff ค้างคาวฮะเอ้ยเกือบหล่อแล้ว แหม เกือบได้โชว์แล้วไง เมื่อกี้ก็โชว์เหมือนกัน โชว์เสื่อมไงตาย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมก็ฆ่ามันได้ถ้าผมฆ่ามันไม่ได้นี่มันก็ อาจจะมาเติมเพื่อมันทันนะครับผม เราก็ควรแบบถ้าเรารู้ว่าเราจะตายเนี่ยเราพยายามสวนแบบ แบบเต็มที่นะครับผม ใส่ให้สุดครับแล้วก็ไปหยุดที่บ่อตายแล้วเริ่มใหม่ครับผมมันไม่ยากครับเกม อาร์ วี เป็นอย่างเงี้ย เกมก็มีแพ้มีชนะครับผมแต่ว่า แพ้บ่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องนะผมว่าอืม ไอเทมผมก็ประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลัง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ